แล้วเราทำอะไรกันหน้าร้านเนี่ยพี่น็อตวันเนี้ย
วันนี้มาดูรถเดี๋ยวเฮียเอารถใหม่เข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวพาไปดูกัน Isuzu D-Max 4ประตูปี 22ผ่อน10,000เดียว สภาพเนี้ยหาโคตรยากเลยนะฮะ Isuzu ตัวสูงปี 20 ราคา 469,000 บาท ผ่อน 8,000 ใครหาอีโก้คาร์ผ่อนไม่แรง 4,000 อเมร่า วีออสซิตี้ มีครบ CRV ปี 2017 ส่ง 13,000 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเนี่ย สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับโหข้างในยังกว้างเลย สวยมากสภาพป้ายแดงเลยกระบะเกียร์ออโต้นะ ส่วนเพื่อนๆที่ทักมาในเพจนะ มาแล้วนะ มาซื้อกันด้วย แจ๊ส GK ผ่อน 7,000
แล้วซีวิคคันเนี้ยพี่
คันนี้ส่งอยู่ 9,000 คุณได้ล้อสวยด้วยดูดิโช้ค Profender แบรนด์อีสานบ้านเรา ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ยังมีสาขาที่พยุหะอีกหนึ่งสาขานะโหจอดเยอะมาก
พี่ร้านเรามีแถมอะไรบ้างไหมเนี่ย
ทุกคันที่พูดมาทั้งหมดนะฮะ แถมฟรีประกันเครื่องยนต์เกียร์ 12 เดือน บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 12 เดือน ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวฟรี
ว้าวถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราออกได้ไหมพี่
ออกได้ครับ เดี๋ยวเราไปจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
โอ้
ขึ้นรถสไลด์ไปเลย ถ้าสนใจกดติดตามทักแชทส่งเบอร์มาได้เลย